เขาลองให้เขาลองให้เขาลองวานเลยนะให้แหลกไว้คนแหลกเขาลองวาน
เฮ้ยแต่นั้นยังวานได้สายต่ำก็ยังวานได้
เขาจะโยนแหลงไปกระยาทายเอาเขาว่าให้เขาลองวานเลย
เธอมั่นใจเหรอว่าให้ฉันขับ ฮะ มั่นใจเหรอ
ขึ้นรถขึ้นรถ
เอาขอขอขอที่ค่อยจูดไปได้จ้ะ ทีหลังทีหลังทีหลัง
โรงเรียนโพนทองเจ้าเตะฟุตบอลพุ่นว่า
ฉันมาขับดูใครก็ได้
ผู้บ่าวหลายเด้พี่ซัน
ใครก็ได้มาขับดู
จอดซัน
โอ้จอดจอดจอด
<laughs>
บ่รอดแน่นอน
โอ้พี่ซันละย่าน
ครับเสือ
เร็วเร็ว
เออ เอาถือไว้ ถ่ายแล้ว
กดเลข
เอานิ่งๆได้
ถ้าเราต้องเว้าแบบว่าโอ้ยคือถอดเกียร์แล้ววะ
กดเลข
โอ้เบิ่งได้นี่คนเคยขับดิตอนหันว่าทั้งว่าทั้งเขาเกียร์บอกว่าเบิ่งเด้อคนเคยขับดิ รอดบ่เนาะมือนี่นั้น อ่าเดี๋ยวเราจะพาไป
ป้าย
เที่ยวนะครับ คนละคันนะครับตั้มนะครับเอาอย่าหันว่าแม่เนาะ เดี๋ยวเราจะพาไปบ่อปลานะครับบ่อปลาปลาเลี้ยงไว้ปีหนึ่ง จะเหลือกี่ตัว
อ๋อสิไปลักสิไปลักป่าเขาว่าเนี่ย
วิ่ง ยักษ์นะบอกว่าสิบตัวอยู่ป่าเนี่ย โอ้โห
สิไปลักป่าเนี่ย
อันที่ไปรักป่ามันเจ้าของน้าบอยู่ก็เลยว่าจะไปรักกับป่าเขาเอ้ยว่าไป
เจ้าของนาบ่อยู่
เราจะไปบ้านเจ๊สับนะครับ เจ๊สับ ก็กำลังจะตก นะครับดวงอาทิตย์ อากาศก็เริ่มหนาวเย็นนะครับตอนนี้
จากเลิกงานแล้ว รถเที่ยงพากันมา หาแนวอยู่แนวกิน
เป็นบรรยากาศของชนบทนะครับ จริงๆอยากจะบอกว่าบ้านนอกอะ <laughs> ผมก็ไม่เคยเจอนะครับเอาทางเข้าครับทางเข้า ถึงแล้ว โอ้ยสิเลยฮอตกิโลอ่ะนี่ต้นโอ้โห หอดบ่รอด เอาใกล้จะถึงแล้วครับอ่าบ้านไร่ชายทุ่งนะครับของเจ๊สับนะครับเจ๊สับ แต่ว่าเจ๊สับไม่อยู่วันนี้เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรามาลักปลาเพื่อน
มาดูกันว่าจะได้ปลากี่ตัววันนี้
อ่าเรามาลักปลาเพื่อนนะครับวันนี้ จอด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 อ่าฮอดแล้ว อ่าถึงแล้วนะครับบ้านสวน
ต่อไปเขาเสียอย่าง
บัดนี้เราก็แนะนำเจ้าของสวนยางพารานะครับสวนยางพารา แปดไร่ <laughs> สวนยางพาราจากไร่บ่รู้ครับเป็นตำรวจนะครับ
เดินทางเจ้าของบ้านมาเอง
คือไหมครับคือไหมครับวันนี้ เราจะได้กินกันไหมครับวันนี้
ผมเตรียมกินเจแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> ไฟนี่บ่หวัง
เพื่อนบอกว่าเตรียมกินเตรียมกินเจแล้วครับวันนี้นะ
<laughs>
เขาเฮ็ดกันที่ไหนวะ เอาคือไหมครับคือไหมครับ
ไม่คือค่ะไม่คือ
ย่านป่าหัวแตกอยุถือลูกแห
อันนี้ก็ถ้าเอาลงนี่ปลาหัวแตกแน่นอนนะครับ
กลัวว่าจะเป็นสาหร่ายมากกว่า
อืม อืม
เห็นว่ามันโผล่ขึ้นมาแล้วเห็นว่านั่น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  นานเห็นว่าบุยบุยขึ้นแล้วไปใต้แหอย่าไปตะคน ไอ้ยา
เอาเสือกลืมเอาเสือก
เร็วเชือกแม่
ก็บอกแล้วคือว่ามัดใส่มือไว้
พูดพูดไปลงทางพูดน่ะ
อ๋อมาเป็นหยัง
พี่ตั้มไปลงทางพูด
ฮะ
เชือกสั่นไว้
ว่าแน่อยู่ออก
บึ๊บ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 
โอ้คือนัก
โอ้ยนักงาไหม
ตาย
ปาดปุ่นนะปุ่นนะอันนี้นะ
ไปรอบเดียวจบ
ทำไมมันมันมีตัวเล็กๆได้เพิ่นวัน มันมีแต่ตัวเล็ก
ตัวใหญ่เด้
ๆตัวใหญ่
ตัวใหญ่ก็ลงมากิน
เพิ่งเพิ่งมากินบางปีใหม่นี่เด้อ
อันเบิด
เพิ่นเอาอะเออเอา
นั่น เออนั่นน่ะเขย่าเขย่า นั่น
ปลาที่ตายปลาที่ตาย
โอ้ยปลามันสิตาย
โอ้ปล่อยลงให้เบิด
ซ้ำปลาเข็งเลยเนาะ
เออปลาเค็งยังกินเนาะอย่าขึ้นหลาย
โอ้พี่
บ่โตน้อยพ่อก็บ่เอ
บ่มีเนื้อเด้พี่
อันไหน
า
บ่มีเนื้อ
เอ
นี่
อ
<laughs> สิมีปลาน้อย โอ้
กระแห่มันโมเมนแห่ใหญ่เนาะ
บ่แม่น ปลานี้มัน ปลานี้มันก็ใหญ่กว่านี้อยู่
โอ้ได้ตัวใหญ่แต่ว่า
ใหญ่ว่าตัวใหญ่
ปล่อยคืนสู่สังคม
ที่นี่น้อยตัวนี้
โอ้มันสิมีเนื้อบ่พี่
โอ้ย
นี่
บอกว่า
ตัวนั้นปล่อย
ปล่อยบ่ละอืมไม่หน่อยปล่อย เออได้อยู่ เดี๋ยวไปเฮ็ดปลามังสวิรัติ
ปลาซ้ำนี่ เหี่ยว เอาใส่ต่อ เดี๋ยวเอาใส่ต่อ
เออเอาพอเออเขาเสียดเอา เขาสิมัวเอาบ่เป็นละ
นี่บ่ เออ
คือวะคือวะ
เดี๋ยวปล่อยกันเอามือให้จังสิ
เออ
เออคือวะ
เดี๋ยวจับ
เออคือคือคือ
จับฮุบขึ้นไปบัดนี้มองนี่
เอาพอแล้วเอาขึ้นยังไง
เขาเอาขึ้นมาใส่มือเจ้านี่
เออเอาเอาเอาตัวนี้เลย ลองลองเบิ่งดู เอาเลยวะ
เอากว้างๆเลยพี่
เอา
แห้งกว้างๆ
ต้องวานแห้งจะปล่อย
เอาเลยวะ
หนึ่งสอง
สามปึ๊บ
หวาน
โอ้ ตั้มตัวดึงไว้เห็นยัง
โอ้ยตามเห็ดพลาดแล้วเลย
โอ้เห็นภาพเลยตัวตัวยังไม่ดึงแม่เห็นมั้
เจ้ามันเปล่าเบิ่งมาเนี่ย
ของเพิ่นเฮ็ดแตกคักเด้น่ะเจ้า
คุณตาเห็ดแตกเนาะเขาปวดโอ้เบิ่งเห็นเป็นน้ำโตเลยนี่
ตามแล้ว
หาแนวกินได้บ่เป็นมาเล่นของน้อย
อู้ อู้ อู้
โอ้เป็นอย่างวะ
ไปเลย
โอ้
โอ้ย
โห
โอ้ยหลุดเอาเดี๋ยวปลาไงนี่ตัวใหญ่อยู่ เอาไป
อย่าได้
เออ นั่นแหละ จับเสื้อสีแดงไว้เด้อ ผู้ใดวานผู้นั้นลงงมเด้
ย่าน ย่านคนโดดสระเด้วันนี้
มาเร็วเร็วเร็ว
เอาเลยเอาเลย
ไปเม
มาซอยดึงเสือกเนี่ยนี่
สิย่างไปดอก บ่ต้องดึงเสือกมันยาวอยู่
บ่ บ่ได้ดึงดอก
กันดึงบ่สิว่าอันบ่แตกอีก
ดึงแล้วมันสิบ่แตกคือบางอย่างนี่พี่
อ้าวบดีบ้าน
ก็ลงงมได้
เออ
เอ้ย ไม่ได้
เอ้ยซ้ำนั่นล่ะ
ไม่มันติดที่นี่อ่ะ
ซ้ำกับสาธิตนั่นล่ะขอเจียขอเจียเซ็งเซโคนิจิวะ
มันไม่ค่อยสว่าง
อาจจะภาษาญี่ปุ่นป่ะครับ
ไทยแลนด์โทมัสึโมโนกาตาริ
ไอเห็นอยู่
เห็นแล้วโอเคโอเค
เอากระสัมภาษณ์ในแม่นหลาไผเป็น
เอาถามเราทำไมวะเนี่ย
สัมผัสบ่เป็นมาเนี่ย
ให้พี่ฝนสัมภาษณ์พี่ฝนสัมภาษณ์
ก็เออ ก็ต้องว่าก็ต้องว่าเป็นภาษาจีนได้ป่ะนี่
อ้าวถ้า
อันย่างปลาเนี่ยภาษาจีนว่าไงครับ
กับอ่าโพสต์มาที่โพสต์
เออ
来，大家，今天我们来考试，这边是主管的永远公园的我的啊，在啊หนองพันธา上班，他们就请来吃烤肉、吴郭鱼啊，请大家来吃，谢谢。
เออ
完了，
แปลว่าจังไดวะดิ
แปลว่า
ภาษา ภาษาจีนไหหลำก็จีนนั่น
วันนี้
แต้จิ๋ว
อ่าเราก็มาย่างปลาเป็นปลานิลซึ่งเป็นบ้านของเพื่อนที่ทำงานด้วยกันอยู่ที่หนองพันธาที่อบตหนองพันธาอ่าขอบคุณที่อ่าเรียนเชิญมาย่างปลา
เชิญมาอย่างไรอย่างดี
เออคัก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 
โอ้ นี่พูดที่อะไร
ตัว
ว่าเธอเป็นอย่างไรเมื่ออยู่ไกลแสนไกลความผูกพันห่วงใยนานเท่าไรรู้ไหมฉันยังจดจ
ถ้าเกิดกินคอนเทนต์ส้มตำ
เจ้ากระเสือ
ำรู้ไหมฉันยัง
เอาไปเป็นเสือป่าทางแม่